คำถามต่อมา เขาถามว่าสอบถามพี่ประภาสผมดูคลิปล่าสุดแล้ว สงสัยเกี่ยวกับประเด็นการพยายามประหยัดชดเชยกรณีค่าแรงสูงขึ้น กรณีบริษัททำโซล่าเซลล์เพื่อประหยัดค่าไฟ
อืม
ดูยิ่งเป็นการลงทุนที่ใหญ่กว่าจะคืนทุนก็นานเกือบ5ปี และปกติบริษัทเขาเอาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโซล่าเซลล์ไปคิดค่าเสื่อมนานเหมือนพวกบริษัทที่ทำธุรกิจโรงไฟฟ้าโดยตรงไหมครับ
อ๋อไม่ตรงไม่ตรง อ่ะ เดี๋ยวพี่แชร์นะครับ <coughs> มุมมองเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่กว้างกว่าแค่รายรับรายจ่ายด้วยเบิร์ด มีกว้างกว่านั้น
เดี๋ยวนะ ผมกำลังทำความเข้าใจคำถามก็คือคำถามเนี่ย คือเขาบอกว่า
มันคุ้มไหมที่ทำ solar rooftop เพื่อลดค่าไฟประมาณนี้
แล้วมันมีประเด็นเรื่องคิดค่าเสื่อมไม่เท่ากันระหว่างโรงไฟฟ้ากับพวกบริษัทที่แค่เอาไปทำเพื่อประหยัดค่าไฟใช่เปล่า
ในการลดต้นทุนไง ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับไม่เท่าครับ ไม่เท่า
อืม
อ่ะโอเคอ่ะก็อันดับแรกเนี่ยนะต้องบอกว่าคือมันมีอะไรที่มากกว่าการลดต้นทุนนะเบิร์ตมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ ยกอย่างเช่น <coughs> การทำ solar rooftop เนี่ยนะครับ มันเป็นการทำเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นการสนับสนุนพลังงานสะอาด เป็นการสนับสนุนพลังงานสะอาดนะครับซึ่งมันจะมาสอดคล้องกับประเด็นหนึ่งครับที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิต carbon footprint คืออย่างนี้เบิร์ต ในอนาคตเนี่ยนะ รัฐบาลเนี่ยจะมีการบังคับใช้แน่นอนฟังอีกครั้ง รัฐบาลจะบังคับใช้แน่นอนเบิร์ตแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบยังไม่มีใครทราบนะครับ บังคับใช้ว่าทุกโรงงานฟังดีๆนะทุกโรงงานต้อง zero อะไรวะ zero carbon ต้อง zero carbon zero carbon ก็แปลว่าต้องแบบ ไม่คือไง <coughs> ต้องเน็ตมันอะ <laughs> net zero carbon ก็แปลว่าสมมตินะโรงงานเราเนี่ยปล่อย
อือๆ
<coughs> ก๊าซเสียสู่บรรยากาศเนี่ยสมมติปีละ100ตันสมมติมั่วๆขึ้นมานะสมมติปีละ100ตันต้องหาไอประโยชน์จากต้องหาคาร์บอนเครดิตอะมาโปะมัน
อืม อืม
ให้เหลือศูนย์โอเคปะ
อืม
และการทำ solar rooftop เนี่ยคือหนึ่งในนั้นเบิร์ต
อืม
ดังนั้นเนี่ยประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ การลดต้นทุน นึกออกไหมครับต้องบอกก่อนว่าการติด solar rooftop เนี่ยนะต้องบอกก่อนข้อแรกเนี่ยคุ้มแน่นอน 100% เบิร์ต คุ้มแน่นอน 100% คุ้มอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่าต่อให้ไม่มีไอ้
อืม
net carbon credit นะ net carbon พวกนี้ก็ต้องทำครับก็ต้องทำ
คุ้มหมายความว่าไอ้ค่าไฟที่ประหยัดได้เทียบกับค่าเสื่อม
ใช่
คุ้มอยู่แล้ว
คุ้มอยู่แล้ว 100% เพราะอะไรเพราะโรงงานเนี่ยมัน run หลักๆกลางวันใช้ไฟเยอะกลางวัน
อืม
ถูกป่ะ <coughs> มันยิ่งกว่าบ้านอีกนะไอ้บ้านเนี่ยขนาดลูกค้าบ้านอย่างเราอะ
อืม
ติด solar rooftop ยังคุ้มเลยเบิร์ต ทั้งนั้นที่เราใช้ไฟกลางคืนเป็นหลัก
อืม อืม
ยังคุ้มเลย แต่โอเคความคุ้มค่าก็อาจสัก5-6 ปีคือคุ้มทุนประมาณนี้แต่โรงงานเนี่ย3
อืม
ปีก็คุ้มทุนแล้ว
อืม
โอ้โห คุ้มทุนแล้ว ในขณะที่ไอ้ solar rooftop เนี่ยมันมีอายุเนี่ย15 ปีถึง 30 ปี แล้วแต่ยี่ห้อ
อืม อืม
15ถึง30 ปี ดังนั้นเนี่ย คุ้มอยู่แล้วนะข้อแรกนะ ยังไงก็ต้องทำแล้วก็เงินลงทุนคิดเป็นค่าเสื่อมก็แล้วแต่ด้วยว่าแล้วแต่ว่า auditor เนี่ยจะอนุญาตให้ตัดประมาณไหนประมาณนี้นะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็สัก10
อืม
15 ปี 20 ปีไม่เกินนี้นะไม่เกินนี้นะครับ 10 ถึง 15 ปีพี่คิดว่าอยู่ใน range ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะแบบ25-30
10 ถึง 15
ปีเลย ประมาณนั้น20-25 ปีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ก็คือ โดยไม่นับคาร์บอนเครดิตก็เรียกว่าคุ้มอยู่แล้ว
คุ้มอยู่แล้ว
แต่ผลประโยชน์คาร์บอนเครดิตก็คือจะเป็นโบนัส
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่ง จะมีเกิดขึ้นในอนาคตยังไม่มีวันนี้ใช่ไหม ไอ้การเอาไปขายอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ยังครับ คือปกติ process มันไม่ได้ simple ขนาดนั้นไอ้คาร์บอนเครดิตเนี่ยมันวัดยาก มันต้องมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ เข้ามาใน <coughs> โรงงานแล้วก็คำนวณ แล้วก็ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลนะเบิร์ตสมมติคือไม่ใช่ว่าติดตั้งป้งแล้วก็จบเลยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ต้องแบบต้องมีการ track ตัวเลขด้วยเบิร์ตว่าอันเนี้ยใน1ปีเนี่ยมันสามารถที่จะsave ไปได้มากน้อยแค่ไหน get ปะ
อืม
ต้องเก็บข้อมูลสถิติด้วย ดังนั้นเนี่ย <coughs> มันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆถูกต้องแล้ว
อืมซึ่งอันนี้เรา บังเอิญว่าเราเคยไป CV แล้วก็สัมภาษณ์ผู้บริหาร A-Mark ด้วยใช่เปล่าครับ
อืมครับ
ซึ่งเขาก็เหมือนกำลัง set up ทีมริเริ่มเรื่องเหล่านี้อยู่
ใช่ครับ อืม
โดยที่เป็นคนเข้าไป
ใช่ ตรวจสอบ
ตรวจใช่เปล่า
ใช่ครับ
เป็นคนเข้าไปตรวจก็คือเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งของการของปาร์ตีส่วนเนี้ยใช่เปล่าครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
อืม ซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็น่าสนใจใช่ไหมคาร์บอนเครดิตเพราะว่าเป็น เหมือนเห็นพี่พูดถึงบ่อยขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันในเรื่องเหมือนเป็น New Story ของทั้งตลาดเลยเปล่า
เออใช่ ใช่ ทั้งตลาดครับ ทั้งตลาดครับ
อืมก็คือหลักการก็คือว่า คือ บางโรงงานมันต้องปล่อยคาร์บอนเยอะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าคุณก็ต้องมีวิธีชดเชย
อืม ใช่ ใช
เมื่อคุณ
่
ปล่อยเยอะกว่าคนอื่นในขณะที่บริษัทอื่นเขาปล่อยน้อยกว่าคุณคุณก็ต้องมีวิธีชดเชยก็คือเหมือนต้องไปซื้อมาจากบริษัทที่เขาปล่อยน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเขามีการ
อืม
track คาร์บอนแบบนี้ออกมาเทรดกันได้
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยบริษัทที่ปล่อยคาร์บอนเยอะๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ ก็พอกฎหมายกำหนดเนี่ยต้องจ่ายเงินหนักมาก
อืม
เพราะแพงครับ
อืม อ๋อ
คาร์บอน คาร์บอนก็ขายเป็นตันอย่างเงี้ย ต่อตันเนี่ยแพงครับ แต่ตอนนี้บ้านเรายังถูกๆอยู่ แต่ว่าในฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยขายกันตันหนึ่งแบบโอ้โหแพงหูฉีก
อืม เป็น concept ที่ฉลาดดีนะ
อืม
อืม
ก็เหมือนเป็นการบังคับไปในตัวใช่ไหมว่าให้ <coughs> คุณต้องแบบดูแลแบบสภาพแวดล้อมของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เอ่อ